พี่น้องครับเราก็อย่าได้ปล่อยให้โอกาสดีๆเหล่านี้ได้ผ่านพ้นไปโดยที่เราไม่ได้ใยดีต่อมันกล่าวคำซิกรนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับในวันอาราฟะห์ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าดุอาที่ดีที่สุดคำขอที่ดีที่สุดในวันอาราฟะห์ที่ท่านเองและบรรดานบีก็ได้ใช้ขอกันนั่นก็คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลาคุลลิชัยอินกอดีรซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนก็สามารถที่จะกล่าวคำซิกรุลลอฮ์กล่าวถ้อยคำประโยคเหล่านี้อย่างไม่ยากเย็นนักนอกเหนือจากนั้น ก็คือเรื่องของการกล่าวตักบีรก็ดีกล่าวตะฮลีลก็คืออัลลอฮุอักบัรซิกรุลลอฮ์ด้วยกับอัลฮัมดุลิลลาห์ตะฮลีลก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นถ้อยคำที่มันไม่ได้ยากเย็นในการที่เรานั้นสามารถที่จะมาปฏิบัติได้นะครับเราจะทำงานอยู่ขับรถอยู่จะเลี้ยงวัวจะขายของจะทำอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะกล่าวคำซิกรุลลอฮ์เหล่านี้ได้นั่นก็คือคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์นะซึ่งนับได้ว่าเป็นอีกอามัลอิบาดะห์หนึ่งที่เราสามารถที่จะกล่าวได้